ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาสามรายนะครับ กระทรวงการคลังก็ได้นำเรื่องนะครับไปหารือกับตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ทางกองบัญชาการสอบสวนกลาง ก็ได้มอบหมายให้ทางปอสนะครับ ปฏิบัติการร่วมกันนะครับ ในการที่จะไปจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับ สืบสวนแล้วก็จับกุมนะครับ เมื่อเช้าช่วงแปดโมงเช้านะครับ ก็จับกุมผู้กระทำความผิดได้สามรายนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้นะครับ ผู้กระทำความผิดสามรายเนี่ยอยู่ในจังหวัด สมุทรปราการ จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็จังหวัดอุดรธานี นะครับรัฐ และผู้ที่ไปร่วมทำก็จะผิดด้วย ก็ต้องเรียนว่าวันนี้ไม่ว่าฝ่ายใดนะฮะ ฝ่ายที่อ้างว่าขายสินค้า แล้วก็อ้างว่าซื้อสินค้าผิดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีกลุ่มบุคคลหรือบุคคลที่มาทำให้กระทบในเรื่องความตั้งใจของนโยบายรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็ทุกราย